แนะนำหน่อยสิ
เพื่อนนะ
เพื่อน
ไม่น่าใช่ละมั้ง
เขาบอกว่าเป็นเพื่อน ไม่ใช่น้องสาว สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครั้งก่อนตอนเจอเธอที่สนามบิน ไม่ทันได้พูดคุยทักทายกับเธอเลย
ครั้งนั้นที่สนามบิน รบกวนคุณแล้วค่ะ
ที่ไหนกัน ครั้งนั้นฉันไปด้วยไม่เหมาะสมจริงๆ แต่ฉันก็ไม่ได้คิดมาก เดิมทีคิดว่าจะไปช่วยเขาซะหน่อย วันนั้นน่ะเสี่ยวต้วนมีไข้นิดหน่อยนะ เดิมคิดจะให้สามีไปส่งเขา สุดท้ายก็ต้องไปพบลูกค้ากระทันหัน ดังนั้นฉันเลยพาเขาไป วันนั้นฉันเห็นสภาพเขาไม่ค่อยดี ก็เลยลงรถมาหาเธอกับเขาด้วย ต่อมาเขายังบอกว่ากลัวว่ามีคนแปลกหน้าอยู่ด้วย เธอจะไม่เป็นตัวของตัวเอง ให้ฉันไปก่อน ฉันก็เลยไม่ได้ทักทายเธอ ไม่ได้คุยอะไรกับเธอเลยสักนิดเดียว
ไม่เลยค่ะ ไม่เป็นไร
ที่แรกฉันคิดว่าเธอน่ะเป็นลูกของญาติเขาซะอีก เพราะว่าวันนั้นเขาโมโหมาก ตอนที่เธอไปร้องไห้ที่ห้องน้ำเขายังเอาแต่พูด
ห้องน้ำอยู่ทางนั้น นะ เธอไปก่อน เดี๋ยวจะพาไปกินของอร่อย ไม่เป็นไรครับ ผมจำได้ เมื่อก่อนตอนที่เจอครั้งแรก เธอทะเลาะกับพี่ชายเธอบทจะร้องก็ร้อง เมื่อก่อนความกัดกลุ่มที่สุด อาจจะเป็นการถูกเรียกพบผู้ปกครอง แต่เมื่อกี้ เห็นท่าทางกลั้นน้ำตาไม่กล้าร้องไห้ของเธอ ทำเอาใจเจ็บแปลกๆเลย
สาวน้อยนะ จะค่อยๆเติบโตแบบนี้ล่ะ นายไม่ต้องเป็นห่วงไป
ที่แท้ ตอนนั้นพวกเขาคุยกันเรื่องนี้ ฉันกลับคิดว่าพวกเขากำลัง
เป็นอะไร
อ๋อ ไม่มีอะไรค่ะ
เสี่ยวต้วน เขาดีมากนะ
อืม
เป็นคนหนุ่มที่มีความสามารถหน้าตาก็หล่อ ที่สำคัญก็คือนับตั้งแต่ที่รู้จักเขามา เขาก็ครองตัวเป็นโสดมาตลอด ไม่เคยมีประสบการณ์ความรักเละเทะอะไรเลย บอกตามตรงนะ ฉันอยากรู้มากเลยว่า ต่อไปเจ้าเด็กคนนี้จะได้แฟนเป็นเด็กสาวแบบไหนกัน มา ดื่มน้ำอีกหน่อยนะ
ขอบคุณค่ะพี่สาว
เอ๊ะ พวกนายมาได้ยังไง
เฮ้ไหนบอกว่าวันนี้จะนัดเลี้ยงข้าวทุกคนไงพอดี search เจอว่าร้านนี้ไม่เลวเลยพาทุกคนมาด้วยนะ <laughs>
ต้วนต้วน คนนี้เป็นใครกัน ใครกันน่ะ
ฮะ
ใครกัน แนะนำหน่อยสิ
เพื่อนนะ
เพื่อน
เพื่อนอะไร
ไม่น่าใช่ละมั้ง
เขาบอกว่าเป็นเพื่อน ไม่ใช่น้องสาว เมื่อก่อนเขาจะบอกว่าฉันเป็นน้องสาวมาตลอด เป็นลูกของบ้านญาติ
เสือต้วนแนะนำหน่อยสิแนะนำหน่อย
อ๋อ
นี่เพื่อนฉันชื่อซางจื้อเรียนมหาลัยที่นี่
สวัสดีค่ะ
คนนี้คือพี่สวินเป็นที่ปรึกษาฝ่ายเทคนิคส่วนกลางของพวกเราและเป็นสามีของพี่ซืออิน
หลี่ซิน
พี่สวินสวัสดีค่ะ
คือว่าผมเจียหยางครับผมเป็นน้องเล็กของพี่ต้วน
เสี่ยวปายเรียกฉันเสี่ยวปายก็ได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีผมชื่อจางเซินเป็นน้องเล็กของพี่ต้วนเหมือนกันนะ
สวัสดีฉันเสี่ยวสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดี
ค่ะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะ
นี่พวกนายมากินข้าวไม่ใช่เหรอไปกินสิ
ไม่ใช่กินด้วยกันสิงานเลี้ยงบริษัทนะ เป็นเพื่อนก็ไปกินด้วยกันสิบริกรต่อโต๊ะได้ไหมครับ มาขอแรงหน่อยช่วยกันหน่อยพวกเราต่อโต๊ะนั่ง ขอเมนู
ด้วยนะมานี่
มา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 
นั่งสิ
นั่งนั่งนั่ง
คุณสั่งหรือยังอะ
พวกเราไปกินกันตามลำพังไหม
ได้ไหมคะ
พี่สวินพี่ซืออินพวกเราสองคนยังมีธุระพวกพี่กินเลยพวกเราต้องไปก่อน
ไม่กินด้วยกันเหรอ
ไปก่อนนะ
พวกคุณกินไปนะคะ พี่สาวลาก่อน
เอ๊ะ
จะไปแล้วเหรอ
ไม่กินด้วยกันล่ะ
ไปไหนอะ
โอ้พี่ต้วนไปกับเธอคนนั้นแล้วอ่ะ
ไม่กินด้วยกันเหรอ